โอ้แขนสั่น
<chuckles> กล้ามขึ้นเลย
แขนสั่นเลย
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้พร้อมกับงานแสดงยังครับกบมีแฟนๆเรียกร้องเยอะมากๆครับ
ใช่ อยากให้กลับรีบกลับไป
เจอกบทีไรก็จะถามกบตลอดเรื่องนี้ครับ
ก็ยังจะบอกคำเดิมค่ะว่าตอนนี้สำหรับงานละครเนี่ยยังไม่ได้มี
ยังไม่มีเลย
ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะรับ
อืม
เพราะว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกบต้องให้เวลากับณดาค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็คืองานละครอย่างที่บอกคืองานละครเนี่ยจะค่อนข้างไปแต่เช้าแล้วเลิกเสร็จกี่โมงก็ไม่รู้
อืม กลับดึก อืม
คือเราไม่สามารถบอกได้เลยแล้วก็
ครับ
อาทิตย์หนึ่งกี่วัน
ครับ
ก็ไม่รู้อีกกี่เดือนกว่าจะเสร็จอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับอืม
ซึ่งกบก็ยังรู้สึกว่าตอนนี้ณดายังเป็นช่วงที่แบบยังต้องการเราอยู่อะค่ะก็ยังเวลา
เห็นพี่ เห็นพี่หลุยส์กับพี่หลอดอยากได้ตัวน้องกบมากๆเลยเพราะบอกว่ากบแบบเป็นคนที่มีฝีมืออยากให้เล่นบทหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กบอยากเล่นละครนะแล้วก็คิดถึงด้วยค่ะว่าเราอยากกลับไปแบบเจอบรรยากาศของกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะแบบ
อืม อืม กองถ่ายครับ
อยากกลับไปทำงานบ้างเพราะตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆเลย
3ปีแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่เรือนซ่อน
ประมาณ ใช่ค่ะตั้งแต่นานมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากกลับไปทำถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากทำจริงๆแต่ว่ายังไม่ใช่ในช่วงนี้บางคนก็บอกแหมถ้าเลยช่วงนี้แล้วก็มันก็ไม่รู้จะให้เล่นอะไรแล้วก็ไม่รู้จะมีบทไหนให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรไว้
โอ้โฮนานมาก <chuckles> ครับ อืม อืม กังวลไหมครับตรงนี้กังวลตรงนี้ กลัวไม่มีบทเลย
คือจริงๆอย่างนี้กบอยากจะบอกว่ากบเข้าใจดีคือโดยสถานภาพของกบก็คือตอนนี้แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเราจะกลับไปเล่นแบบเป็นนางเอกก็
ครับ อืมครับ แบ๊ว
มันก็ไม่ได้แล้วอะค่ะก็ต้องดูบทหน่อยที่ไม่ใช่แหมไม่ใช่ให้เราไปเดินเดินอยู่ในฉากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ๆครับ อืมต้องมีความสำคัญกับเรื่องครับ
มันอาจจะต้องแบบมีบทบาทให้เราได้เล่นใช่ค่ะให้เราได้เล่นได้ใช้ฝีมือแล้วก็
ที่เหมาะสม
ไม่ใช่แค่ไปเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจมาไม่ใช่แค่หรือบทไอ้ไปเดินเดินมันคงไม่ค่อยมีแต่ว่าแหมไม่ได้ทำอะไรมากอย่างเงี้ยเราก็อาจ
<chuckles> ก็เข้าใจ เข้าใจครับ อืม
จะต้องดูอะค่ะแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงนี้อะ
ครับ แล้วบทร้ายยังติดใจอีกไหมครับเนี่ย
บทร้ายเหรอคะก
ครับแบบว่ามีคนบอกเล่นดีมาก
็ <laughs> ถ้าถามกบเนี่ยก็จะมี2กลุ่มก็คือจะเป็นเหมือนแฟนๆที่ดูละครเราเก่าแก่ก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบให้เราเล่นร้ายชอบเจ้าน้ำตา
<chuckles> ครับ ครับ ชอบเจ้าน้ำตา อาครับ
แต่ว่าบางคนที่รู้สึกว่าเป็นแบบสมัยใหม่หน่อยก็อยากจะให้เห็นเราเล่นแบบ อะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เหมือนเดิมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกบว่ามันก็ต้องแล้วแต่ในจังหวะนั้นนะคะว่าเราจะได้รับบทแบบไหนแต่ว่า
อืม
กบว่ากบเนี่ยค่อนข้างจะถนัดไปทางบทแบบชีวิตหนักๆมากกว่าที่จะไปเล่นแบบร้ายๆเป็นแบบ
อืมครับ
ดราม่าดราม่า
ร้ายๆ
มี
อีกสักกี่ปีดีคะพี่กบถึงพร้อมที่จะรับละคร
มีคนลุ้นว่าอยากให้
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะว่าจะอีกนานแค่ไหนอะค่ะ
มีคนลุ้นว่าอยากให้กบลงน้ำเซาะทรายที่หลายๆคนพูดถึงไม่ทราบว่ากบเคยได้ยินตรงนี้ไหมครับน้ำเซาะทรายอะอยากเล่นไหมครับอยากแนวอยากแบบพวกนี้เพราะเราไม่เคยเล่นหนักๆอย่างงี้เลย
ได้ยินค่ะได้ยิน จริง จริงๆก็ด้วยวัยด้วยอายุด้วยบทบาทเนี่ยก็น่าสนใจมากค่ะแต่ว่า
ตัวเมียหลวงใช่ไหมครับตัวบท
ก็ ไม่ยังนึกไม่ออกว่าจะ <laughs> ตัวเราแต่จริงๆแล้วหลายคนก็จะมองว่าลักษณะของกบน่าจะเหมาะกับเป็นตัวที่พี่นกสินใจเล่นไว้ใช่ไหม
ภรรยาหลวง อาใช่ครับอืม
ก็น่าจะเป็นตัวนั้นแต่ว่ากบอะยังคือถ้าจะสร้างในช่วงเร็วๆนี้คงจะยังไม่ได้
คงไม่ได้แต่ถ้ารอกบนี่กบก็สนใจอยากเล่น
ก็ถ้าจังหวะและเวลาโอกาสหนึ่งที่เหมาะก็สนใจค่ะเป็นเรื่องที่แบบ
ครับ น่าเล่น
คือเป็นเรื่องที่วัยสำหรับกบเล่นได้ใช่ไหมคะอย่างถ้าเด็กๆไปเล่นมันก็จะยังอาจจะไม่เหมาะสมกับบทบาทแต่ว่าอย่างกบวัยกบเนี่ยก็จะเหมาะกับละครที่เป็นประมาณแบบนี้
อืม ครับ มีครอบครัวแล้วอะไรครับ
ใช่มีครอบครัวแล้ว
มีข่าวมีข่าวว่า
ค่ะ
มีข่าวว่าคุณแดนทาบทามอยากให้กบไปร่วมงานในบริษัทของท่านตรงนี้
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมครับอืม
ยังค่ะยังไม่ได้มี ยังไม่ได้ยิน
ครับอืม อย่างตอนนี้นี่ได้เจอคุณแดนบ้างไหมครับเนี่ยหลังจากที่
ยังไม่ได้เจอค่ะช่วงนี้ยังช่วงนี้ไม่ได้เจอเลยค่ะเชื่อว่าท่านก็งานยุ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้กบก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลย
ครับอืม ครับอืม <chuckles> ครับ
<laughs>
หมกกับเจ้าตัวน้อย
ก็คงได้มีโอกาสได้เจอใน เร็วๆนี้ค่ะ
มีโอกาสได้ติดต่อบ้างไหมครับพี่กบ
ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้ก็ คุณแดงงานยุ่งค่ะ
อืม
พี่กบค่ะถามถึงเราจะได้เห็นพี่กบกับพี่บุ๊กหรือกับน้องนาดาอย่างเงี้ยเล่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคู่กันเป็นพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยมี
คือ
เป็น
โอกาสได้เห็น
จริงๆเนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยก็มีคนติดต่อนะคะแต่ว่ามันด้วย ข้อตกลงบางอย่างที่ไม่ตรงกันดีกว่า
อืม อืม
ที่ไม่
ไม่ลงตัว
ได้ถูกคัดเลือกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า มันคือปัจจัยการที่จะได้งานโฆษณามันมีหลายหลายอันนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยข้อตกลงไม่ตรงกันก็ไม่ได้ร่วมงานกัน
ก็มีหลายตัวติดต่อพี่กบมาอยู่ใช่ไหมครับ
มีเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะมีติดต่อ
สามคนพ่อแม่ลูกมีไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหม
สองคนพ่อแม่ลูกมีแล้วก็รวมไปถึงแบบสินค้าประเภทงานบ้านอะไรอย่างงี้ก็มี
อืม เยอะเหมือนกันนะครับ
<laughs> มีน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าเป็นแบบ
อือฮึ
มีเหมือนกันนะคะเป็นงานบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นอยู่ใน part ของแบบเป็นแม่บ้านแล้วครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะของใช้เด็กนี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าข้อตกลงไม่ตรงกันจริงๆ
ครอบครัวแล้วเออ
แล้วนิตยสารอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะขึ้นปกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมี
นิตยสารมีค่ะของณดามีขึ้นปกเดี่ยวโดยที่ไม่สนใจแม่ไม่เอาคุณแม่
โอ้โฮ <chuckles> หาเงินได้ตั้งแต่เด็กเลย
ฉายเดี่ยว
<laughs> ของ Real Parenting ค่ะเป็นหนังสือเด็กอยู่แล้วแล้วก็เขาไปขึ้นปกใกล้จะวางแผงแล้วก็อย่างของกบเองมีแพรวใหญ่ค่ะที่ถ่ายไปแล้ว
อืมกับน้องใช่ไหมครับหรือว่าคนเดียวเลย
คนเดียว วันนี้ก็ไม่สนใจลูกเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แม่ถ่ายไม่สนใจลูก
ฟิตหุ่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับฟิตหุ่นเนียมเป็นแบบ
ก็แหมเขาก็ถ่ายตามสภาพเราอะค่ะ <laughs> เพราะว่ากบก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างกบเวลาออกทีวีบางคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมอวบๆแต่หลายคนที่เจอตัวจริงก็จะบอกว่าเออดูมีน้ำมีนวลคือผู้ใหญ่หน่อยจะชอบ
ครับผมดูดี ครับ
ว่าแบบให้เราแบบมีน้ำมีนวลหน่อยอะค่ะผู้ใหญ่แต่แบบบางคนก็จะบอกว่าอ้วนกบก็ เรื่อยๆค่ะยังมีความสุขกับการที่
รับประทาน
เป็นแบบนี้ <laughs> รับประทานก็ตอนนี้ก็เริ่มลดแล้วมื้อเย็นก็เป็นส้มตำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานข้าววันละ2มื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ติดลูกเล่นกับลูก
อืม ครับ ครับผม <chuckles> เลี้ยงลูกนี่ทำให้ผอมลงด้วยใช่ไหมครับเนี่ยหรือว่า
เขาว่ากันว่าแต่ว่าช่วงนี้ณดาเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเราก็ไม่ต้องอุ้มมากเราไม่ต้องวิ่งตามมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยให้เขาเล่นในที่ที่แบบปลอดภัยเรา
ครับผม
ก็นั่งและนอน <laughs> ดู
อย่างปีหน้าน้องเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ ลุ้นว่าน้องกบจะเข้ามาเล่นละครได้ไหมครับเนี่ยปีหน้าเข้าโรงเรียนแล้ว
ก็ตาม plan อยากจะมีอีกสักคน
อ๋อจะมีต่อเลยนะครับ
เว้นระยะนานไหมคะถึงยังไง มีคนที่สองอะค่ะ
โอ้อันนี้มันต้องแล้วแต่ ปัจจัยร่วมหลายอย่าง <laughs> คือจะบอกว่าเพราะว่าบางคนก็จะแบบ จะมีเลยแต่มันก็ยังมีไม่ได้หรือว่าเขายังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่บุ๊กอยากมีไหมฮะ
ลูกตามใจค่ะพี่บุ๊กยังไงก็ได้แต่ว่าโดย plan แล้วก็โดยความตั้งใจคืออยากจะมีสักสองคนแล้วก็เดี๋ยวรอณดาเข้าเรียนก็จะมีอีกสักคนอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นช่วง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ยาวเลยกว่าจะได้เห็นละคร
โอเคค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ